สุดยอดหลวงปู่ฝั้นสอนวิธีดูมนุษย์ คุณเป็นมนุษย์ประเภทไหน อยากรู้ต้องฟัง เปรตหรือเทวดาในตัวคุณ มนุษย์เจ็ดจำพวก หลวงปู่ฝั้นอาจาโร ณ วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร พระธรรมเทศนา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มนุษย์ทั้งหลายมีเจ็ดจำพวก มนุษย์มีเจ็ดอย่าง มนุสติรัชฉาโน ทำไมจึงว่า มนุสติรัชฉาโน ดูสิ ร่างกายเป็นมนุษย์ หัวใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน คือมันขี้เกียจขี้คร้าน รับอาหารแล้วก็นอน ไม่รู้จักการกราบ ไม่รู้จักการไหว้ ไม่รู้จักการรักษาศีลภาวนา ทำบุญให้ทานอะไร เหมือนกับสัตว์เดรัจฉานนะ มนุษย์เช่นนั้นแหละ ตายไปก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ดูเอาสิ พิจารณาเอาสิ ร่างกายมนุษย์ แต่หัวใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน มนุสสเปโต ร่างกายเป็นมนุษย์ แต่เป็นเปรต มันมีแต่โมโหโทโส อยากฆ่า อยากฟัน ความทะเยอทะยานดิ้นรน มีพยาบาทอาฆาตจองเวร ดูสิ ใจมันมีอาฆาต นี่แหละ มนุสเปโต ร่างกายเป็นมนุษย์ เมื่อดับขันไปแล้ว ก็ไปเป็นเปรต มนุสสนิรเย ร่างกายเป็นมนุษย์ หัวใจเป็นนรก หัวใจเป็นนรก คือมันมืด มันกลุ้มอกกลุ้มใจ ให้ทุกข์ให้ร้อนดูเอาซิ นั่นแหละนรก ดับขันไปแล้วก็ไปนรกสิ ได้รับความทุกข์ยาก ความลำบาก รำคาญ นี่มนุษย์เช่นนี้ ทีนี้ถ้าไม่ไปเป็นอย่างนั้น เกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่ต่ำช้า หัวใจต่ำช้า อย่างอธิบายมาแล้ว ต่ำช้ายังไงล่ะ เป็นใบ้บ้าเสียจริต หูหนวกตาบอด ปากกึด กระจอกงอกง่อย ขี้ทูดกุดถัง ตกระกำลำบาก แน่ มนุษย์หัวใจเป็นยังไง ถ้าเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็เป็นมนุษย์ที่ต่ำช้า ดูสิ ใจเราทุกคน ไม่ว่าพระว่าเณร ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย เอาดู อธิบายให้ฟัง ถ้ามันเป็นอย่างนั้น เราไม่ต้องการก็เลิกก็ละเสีย ให้รู้จักดีรู้จักชั่ว รู้จักผิดรู้จักถูก รู้จักฟัง อธิบายให้ฟัง มนุสสเทโว ร่างกายเป็นมนุษย์ หัวใจเป็นเทวธิดา เทวบุตร หัวใจมีทาน มีศีล มีภาวนา รู้จักเคารพนอบน้อม รู้จักกราบรู้จักไหว้ ใจมีหิริโอตตัปปะ ละอายบาป กลัวบาป ใจเบิกบาน ใจสว่างไสว ใจดี ดับขันไปก็ไปเป็นเทวบุตร เทวธิดา เรื่องเป็นอย่างนั้น ดูเอาสิ มนุสสพรหมา ท้าวมหาพรหม นางมหาพรหม หัวใจเช่นใด มีพรหมวิหาร มีพรหมวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ หัวใจว่างไม่มีอะไร เหมือนกับอากาศนี้แหละ ว่างเปล่าหมด เหลือแต่อรูปจิต ดับขันไปเป็นพรหม ท้าวมหาพรหม นางมหาพรหม อยากรู้ก็ดูเอาสิ ที่อยู่ของเราเป็นอย่างนี้ มนุษย์ทั้งหลาย มนุสสอรหัตโต ร่างกายเป็นมนุษย์ หัวใจเป็นพระอรหันต์ คือละกิเลส ละตัณหา กิเลสคือใจเศร้าหมอง ตัณหาคือใจทะเยอทะยาน ดิ้นรนกระวนกระวาย ท่านละกิเลสตัณหา ราคะ โลภะ โทสะ โมหะ อวิชชา ตัณหาอุปาทาน ภพชาติ ละขาดในสันดาน ไม่มีสิ่งเหล่านี้ในจิตใจ เมื่อดับขันไปก็เข้าสู่นิพพาน ดับทุกข์ในวัฏฏะสงสาร ไม่ต้องเวียนว่ายอีก ก็เป็นแต่มนุษย์ ได้แต่มนุษย์สิ เราจึงมาฝึกหัดอบรมบ่มนิสัยของเรา เพ่งเล็งดูซิ เราอย่าดูอื่น เรานั่งอยู่ ก็นั่งดูใจของเรา ไม่ได้ดูดินฟ้าอากาศนะ ใจของเรามันเป็นอย่างไร เหมือนที่อธิบายให้ฟังไหมล่ะ มันไม่ดีตรงไหนก็แก้ไขสิทีนี้ มนุษย์พุทโธ ร่างกายเป็นมนุษย์ หัวใจเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรานี้ ว่าเรื่องภพเรื่องชาติของท่าน บิดามารดาของท่านก็มี บุตรภรรยาท่านก็มี ท่านเป็นมนุษย์คือเรานี่แหละ แต่ท่านประพฤติปฏิบัติ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง เป็นสยามภู ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ไม่มีบุคคลผู้ใด หรือใครแนะนำพร่ำสอน รู้ด้วยตนเองเป็นสยามภู รู้แจ้งแทงตลอดหมด ซึ่งสารพัดเนยธรรมทั้งหลาย ไม่มีที่ปกปิดสัตว์ทั้งหลาย ต้นของท่าน บุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณความรู้ความเห็น ในบุพชาติเบื้องหลัง เป็นอะไรอะไรมา ท่านรู้หมด เรื่องมันเป็นอย่างนั้น ตญาณ จุติจากนี้ไป อยู่ในภพชาติใด ภพน้อยภพใหญ่ ท่านรู้หมด คือเหมือนอธิบายให้ฟังนี้ อาสวัคยญาณ สิ้นจากภพจากชาติ ท่านรู้หมด โอวาทธรรม พ่อแม่ครูอาจารย์ องค์หลวงปู่ฝั้นอาจาโร เรื่องทางพ้นทุกข์ การสำเร็จมรรคสำเร็จผล ไม่ได้สำเร็จที่อื่นที่ไกล สำเร็จที่ดวงใจของเรา ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ท่านวางไว้ถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ท่านก็ไม่ได้วางไว้ที่อื่น วางที่กายที่ใจของเรานี่เอง นี่เรียกว่าตั้งแห่งธรรมวินัย ความที่พ้นทุกข์ก็จะพ้นจากที่ไหนเล่า คือใจเราไม่ทุกข์ แปลว่าพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้น ได้ยินแล้วให้พากันน้อมเข้าภายใน ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า รวมไว้ในจิตดวงเดียว ให้จิตเป็นของเดิม จิตตังความเป็นอยู่ ถ้าเราน้อมเข้าถึงจิตแล้ว ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ถ้าเราไม่รวมแล้ว มันก็ไม่สำเร็จ ทำการทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ต้องรวมถึงจะเสร็จ ถ้าไม่รวมเมื่อไรก็ไม่สำเร็จ ในภพทั้งสามนี้เป็นทุกข์อยู่ เรื่องสมมุติทั้งหลาย จิตนั้นก็ละ ละภพทั้งสาม มันก็เป็นวิมุตติ หลุดพ้นไปหมด นี่ละเป็นวิมุตติ แปลว่าหลุดพ้นจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ จิตนั้นจะได้เข้าสู่ปรินิพพาน ดับทุกข์ในวัฏฏะสงสารไม่ต้องสงสัยแน่ เวียนว่ายตายเกิดในโลกอันนี้ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ วัฏฏะสงสาร ทำไมจึงว่าวัฏฏะ คือเครื่องหมุนเวียน สงสาร คือความสงสัยในรูป เฮ้อ ในสิ่งที่ทั้งหลายทั้งหมด มันเลยไม่ละวิจิกิจฉาได้สิ เดี๋ยวนี้เรารู้แล้ว ไม่ต้องวนเวียนอีก เกิดแล้วก็รู้แล้วว่ามันทุกข์ ชาราก็รู้แล้วว่ามันทุกข์ พยาธิก็รู้แล้วว่ามันทุกข์ มรณะก็รู้แล้วว่ามันทุกข์ เมื่อเราทุกข์เหล่านี้ ก็ทุกข์เพราะความเกิดเราก็หยุด ผู้นี้ไม่เกิดแล้ว ใครจะเกิดอีกเล่า ผู้นี้ไม่เกิดแล้ว ผู้นี้ก็ไม่แก่ไม่ตาย ผู้นี้ไม่ตายแล้ว อะไรจะมาเกิด มันไม่เกิดจะเอาอะไรมาตาย ดูสิ ใจความคิดของเรา เดี๋ยวนี้เราเกิด เกิดแล้วก็ตาย ตายแล้วก็เกิด เกิดแล้วก็ตายอยู่อย่างนี้ มันก็เป็นทุกข์ไม่แล้วสักที พระธรรมเทศนาหลวงปู่ฝั้น อาจาโร